สวัสดีครับน้องๆใน อี พี นี้พี่ก็จะพาน้องๆฝึกทำโจทย์ Phrasal verbs นะครับในแนวข้อสอบเข้าโรงเรียนช่างฝีมือทหารนะครับ ข้อที่หนึ่งนะครับก็บอกว่า the T V is too loud นะครับก็คือทีวีเนี่ยเสียงมันดังมากนะครับ too loud คือเสียงดังมาก Can you turn it a bit นะ turn it อะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ turn it อ่ะคราวนี้เรารู้ว่าคือ turn down นะครับ turn down แปลว่าหรี่เสียงลงนะครับ หรี่เสียง ลงนะครับ เพราะงั้นเราก็ต้องตอบตัวนี้ว่า turn it down a bit นะครับ ก็คือ the, the T V is too loud ทีวีนี้เสียงดัง ทีวีเสียงดังมากนะครับ Can you turn it down a bit คุณสามารถนะครับ คุณช่วยที่จะหรี่เสียงมันลง a bit ก็คือเสียงหรี่เสียงมันลงเล็กน้อยได้ไหม นิดนึงได้ไหม ลักษณะอย่างนี้นะครับ ข้อนี้ก็ตอบว่า turn down นะครับ ข้อที่หนึ่ง ข้อสองนะครับ I will I have I have been looking นะครับ แล้วก็จุดๆๆนะครับ my car keys for a half an hour Have you seen them anywhere ฉันกำลังอะไรสักอย่างหนึ่ง ก็น่าความหมายก็คือฉันกำลังหานะครับ กำลังหา my car key ก็คือกุญแจรถของฉันนะครับ หามาตั้งเป็นเวลาตั้งไง ตั้งแต่ครึ่งชั่วโมงจนถึงชั่วโมงหนึ่งแล้ว Have you seen them anywhere คุณเห็นมันบ้างไหม คุณเห็นมัน anywhere อยู่ที่อื่นบ้างไหม อยู่ตรงไหนบ้างไหมนะครับ เพราะฉะนั้นความหมายตรงนี้ก็คือต้องเป็นอะไรครับ looking นะครับ looking อะไรสักอย่างนะครับ ก็ looking for นะครับ looking for แปลว่าค้นหา look for นะครับ แปลว่า ค้นหานะครับ ค้นหาสิ่งของ ค้นหาบางสิ่งนะครับ look up อ่า look up แปลว่า ค้นหานะครับ แต่นี่เป็นการค้นหาพวกข้อมูลนะครับ ถ้า looking for คือค้นหาสิ่งของ เช่นพวกกุญแจพวกอะไรที่เรากำลังหาอยู่นะครับ เพราะงั้นข้อนั้นก็ตอบว่า looking for นะครับ ส่วน look out นะครับ ถ้าเราเป็น look out อ่ะ look out แปลว่าระมัดระวังน้องต้องจำศัพท์ของ Phrasal verb พวกนี้ได้แล้วนะครับข้อที่สามนะครับ would you นะครับ จุดๆ my dog for me this weekend นะครับ ก็ถ้า look out ก็คือระมัดระวังนะครับ ก็ไม่น่าจะใช่ครับ look after แปลว่าดูแลนะครับ give in นะครับ แปลว่ายื่นเสนอ นะครับ give out นะครับ แจกจ่าย เพราะงั้นเขาว่าไง would you นะครับ แล้วก็จุดๆ my dog for me this weekend ก็ would you look after my dog คุณสามารถคุณช่วยดูแลสุนัขของฉันได้ไหม for me นะครับ this weekend ในสุดสัปดาห์นี้ ข้อนี้ก็ตอบข้อ B นะครับ ข้อสามเอามาดูข้อที่สี่นะครับ We couldn't นะครับ the noise อะไรสักอย่างนะครับ push off แปลว่าเลื่อนนะครับ เลื่อนนัดออกไปลักษณะอย่างนี้ครับ give นะครับ give away ก็ให้ฟรี ให้ฟรีหรือเผยนะครับ push up with ก็คืออดทนนะครับ give in ก็ยื่นเสนออ่ะข้อนี้ก็น่าจะ we couldn't put up with นะครับ เราไม่สามารถที่จะอดทน the noise กับเสียงที่มันดังได้นะครับ กับเสียงรบกวนนี้ได้ลักษณะนี้นะครับ ข้อนี้ก็ตอบ put up with นะครับ มาต่อข้อที่ห้านะครับ we have สักอย่างนะครับ butter นะครับ เนยใช่ไหม Let's go to the supermarket นะครับ อ่า เราก็มาดูความหมาย ถ้า break into แปลว่า ขัดจังหวะนะครับ run out of แปลว่าหมดนะครับ หมดไม่มีเหลือ อ่า หมดไม่มีเหลือนะครับ give out ก็แจกจ่ายนะครับ ส่วน break out ก็แปลว่านะครับ หนีนะครับ หนีออกพังออก พอความหมายนี้ก็น่าจะเป็นไงครับ เนยเป็นไง เนยมันหมดถูกไหมไม่มีเหลือเลย Let's go to the supermarket เราไปที่ supermarket กันเถอะนะครับ ข้อนี้ก็เป็น run out of นะครับ we have run out of butter ก็คือเราไม่มีเนยเหลืออยู่เลยนะดังนั้นเราก็ไปที่ supermarket กันเถอะมาดูข้อที่หกต่อนะครับ I didn't know นะครับ what มาตอบข้อที่หกนะครับบอก I didn't know นะครับ what loquacious mean นะครับก็ไม่เข้าใจนะครับ ไม่รู้ความหมายนะ I didn't know ก็คือไม่รู้ความหมายว่า loquacious เนี่ยหมายถึงอะไรนะครับ and had to look นะครับ had to ก็มาจาก have to เราต้องนะครับ look it in the dictionary look อะไรสักอย่างครับ look ก็คือการค้นหานะครับ ก็ต้องเป็น look up นะครับ look up แปลว่า ค้นหาพวกข้อมูลนะครับ ค้นหาข้อมูลนะ ก็ใช้คำว่า look up นะครับ ถ้า look forward นะครับ look forward look forward คำนี้นะครับ แปลว่าตั้งหน้าตั้งตาคอยนะนะครับ look over นะครับ Look over ก็ตรวจดูนะครับ หรือตรวจสอบนะคราวนี้ก็คือเขาไม่เข้าเขาไม่รู้ความหมาย I didn't know what loquacious นะครับ loquacious mean นะคือเราไม่รู้จักความหมายศัพท์ตัวเนี้ย เราต้องไปค้นหามันใน dictionary นะครับ การค้นหาข้อมูลนะครับ ก็จะใช้คำว่า look up นะครับ เพราะงั้นข้อนี้ก็ตอบข้อ A นะครับมาดูข้อที่ เจ็ด นะครับ เขาบอกว่านะครับพี่ขอยัดข้ามมาข้อที่ แปด เลยแล้วกันนะครับ ข้อที่ แปดเขาบอกว่า our dishwasher นะครับเครื่องล้างจานถูกไหมครับ just a month after the guarantee นะครับ has expired นะ guarantee ก็คือการการันตีก็คือการรับประกันถูกไหม has expired ก็คือมันหมดอายุไปแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็น่าจะเป็น break in ก็แปลว่าเรามาดูความหมาย break in หน่อยนะครับ break อ่า broke in นะครับ แปลว่า ขัดนะครับ พวกขัดจังหวะหรือแทรกสอดนะครับ broke down นะครับ ก็มาจาก break down แปลว่าพังนะครับ ใช้งานไม่ได้อ่าเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็น่าจะเป็นอะไรครับ the dishwash our dishwasher นะครับ เครื่องล้างจานของเรามันเป็นไง broke down ก็คือพังนะครับ just a month เมื่อเพิ่งผ่านไปได้ประมาณเดือนนึงเอง หลังจากที่เป็นไงครับ การันตีก็คือนะครับการรับประกันมันหมดอายุไปนะครับตอนนี้ก็ตอบ broke down นะครับแปลว่าพังใช้งานไม่ได้เอามาดูข้อที่ เก้า นะครับ เดินนะครับ criminal นะครับ แล้วก็ off นะครับ prison but was captured less than a mile away นะครับเรามาดูความหมายของคำก่อน broke out แปลว่า พังออก หนีจากนะครับ broke into นะครับอ่าไม่มีความหมาย run out ก็ใช้หมดสิ้นไปนะครับแล้ว get away ก็เผย หรือการให้ เพราะงั้นเป็นไงครับ อาชญากรเนี่ย broke out ก็คือพังนะครับ พังหรือหนีจากนะ prison นะครับ but was captured less than a mile of away ข้อนี้ก็ต้องตอบ broke out นะครับ หนีจากนะครับอ่าข้อสุดท้ายนะครับ ข้อ สิบ please don't give the surprise นะครับ and to anyone นะครับ surprise ตัวนี้ก็ต้องเป็น surprise away นะครับข้อนี้ก็ต้องใช้ surprise away นะครับ to anyone ก็คือ please don't give surprise away to anyone ก็คือได้โปรดอย่าไปทำให้คนอื่นรู้สึกนะครับ รู้สึกเซอร์ไพรส์นะครับ รู้สึกประหลาดใจนะครับข้อนี้ก็ตอบข้อ สี่ อันนี้ก็เป็นตัวอย่าง แนวโจทย์ข้อสอบนะครับ Phrasal verbs นะครับในการสอบเข้าช่างฝีมือทหาร